สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เราลองมาดูเทคนิคในการดึงเอาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นแอป Music Book Podcast จากตัว Apple App Store กันนะครับ เอาเข้ามาใช้ใน Excel เนี่ย อย่างเช่นในที่นี้ผมดึงตัว Top 25 แอปจากเมืองไทยนะครับว่าเนี่ยในเมืองไทยตอนนี้วันนี้เนี่ยเขาดาวน์โหลดแอปไหนมากที่สุดนะครับ เนี่ยก็มีของตัวไทย ID ตัวนี้นะครับ มากสุด โดยที่ข้อมูลเราจะเอามาจากตัวลิงก์อันนี้นะครับ ผมให้ลิงก์ตรงนี้ไว้ด้วยเนี่ย ซึ่งตัวนี้เป็นตัว RSS Feed Generator ของ Apple ทำไว้ให้นะครับ ซึ่งในที่นี้เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเอาข้อมูลอะไร มันก็คือมี Music Podcast App Book Audio Book แล้วเราเลือกได้ว่าจะเอาของประเทศอะไรอย่างเช่นตรงนี้ผมบอกเอา Thailand เนี่ยเราก็พิมพ์ Thailand เข้าไปนะฮะแบบนี้อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมเอาตัวแอปละกันให้ดูเป็นตัวอย่างแอปของ Thailand แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแอปแบบที่ฟรี หรือว่าแบบที่จ่ายตังค์สมมติถ้าแบบฟรีแล้วเราบอกได้ว่าจะเอากี่ตัวนะครับ แล้วก็ให้ format ออกมาเป็น JSON เนี่ยจะง่าย พอเราเลือกพวกนี้ได้ตรงนี้ก็จะ preview ออกมานะครับ 10 ตัวตรงนี้นะฮะหรือว่าตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นเพศดูนะครับ แบบที่ต้องจ่ายตังค์อันไหนที่มา win บ้างนะครับ ใน 10 อันดับแรกอันนี้ผมเอาแบบ top free แล้วกัน พอเราทำงี้ได้ตรงนี้มันจะให้ตัว feed URL มาเรา Copy อันนี้ไว้นะครับเนี่ยมาคลิกตรงนี้ Copy คราวนี้ถ้าเราอยากจะดูหน้าตาของ JSON นะครับ ก็มาเปิดอีกแท็บหนึ่งกด Ctrl V แปะลิงก์เมื่อกี้เข้าไป Enter นะมันก็จะส่งข้อมูลเป็น JSON ซึ่ง JSON พวกนี้เนี่ยตัว Excel สามารถอ่านเข้ามาได้นะฮะแต่ก็ต้องรู้เทคนิคการแปลงเล็กน้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บนฝั่งของ Excel เดี๋ยวผมปิดไปเลยให้ดูกันจะๆนะฮะผม Start Excel ของผมขึ้นมาใหม่ แล้วก็สร้าง Workbook ขึ้นมาใหม่ 1 อันนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวให้ดูเวอร์ชันก่อนละกันนะครับ ผมใช้ตัว Microsoft 365 ซึ่งจะมีตัว Power Query อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งในนี้เราก็มาตรงที่ Data ตรงนี้เราก็บอกว่า from web แล้วเราก็กด Ctrl V แปะลิงก์ของ JSON เมื่อกี้เข้าไปนะฮะแล้วก็กดโอเค ตอนนี้ Excel ก็จะไปดึงข้อมูลเนื่องจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างมันนิดหนึ่งว่าหมายความว่าไงนะครับ คือการดึงข้อมูลที่เป็น JSON เนี่ยมันไม่มีกฎตายตัวนะครับ คือตายตัวหมายความว่าต้องใช้แบบเดียวกันในทุกเว็บเนี่ยไม่ใช่นะครับนั้นเราต้องเข้าใจโครงสร้างอย่างเช่นตรงนี้นะ JSON บนสุดเป็น feed ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็เห็น feed ที่มี record ในตัว Power Query จะใช้ว่า record เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือตัว Object ข้างในภายใต้ feed เนี่ยงั้นเราจะต้องแตกตัวนี้ออกมาก่อนก็คลิกตรง record ตรงนี้ได้นะฮะ คลิกหนึ่งครั้งมันก็จะย่อยลงมาอีกนะมาดูนะครับ ในนี้จะเห็นไหมครับ มี title เนี่ย top free app ID author อะไรเนี่ย ซึ่งตัวที่เราต้องการจะอยู่ที่ result ตรงนี้นะครับ result ตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกชื่อแอปชื่ออะไรในนี้นะครับงั้นเราจะเห็นว่า result ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เขียนว่าเป็น list เห็นไหมครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ ก็คือตัว array ซึ่งก็คือเหมือนกับ list ของตัว Power Query เพราะฉะนั้นตรง result ตรงนี้ผมก็มาคลิกตรง list ตรงนี้นะพอคลิกมาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ละ เป็น record แต่ละอันนะครับ อย่างเช่น record อันที่ 1 ก็คือตัวนี้ Dopa Bola เนี่ยก็คือ Thai ID ตัวนี้แอปอันนี้ ในนี้เมื่อกี้เราเลือกมา 10 อัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมี 10 record นั้นพอเราเห็นโครงสร้างแบบนี้บน Power Query เราก็มาบอกเนี่ย to table ได้ละ บอก to table ไป แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องแก้อะไรกดโอเคไปได้เลย แล้วในนี้เนื่องจากว่ามันเป็นลำดับขั้นนะครับ ข้างในเนี่ยเราดึงออกมาแต่ละอันก็จะเป็น record อีก ซึ่งเดี๋ยวเราจะแตกคอลัมน์ที่อยู่ใน record ก็คือพวก key value เนี่ยให้แตกออกมาเป็นคอลัมน์กับแถวนะฮะ เราก็จะมาคลิกตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้ มุมตรงนี้เห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วตรงนี้ก็จะให้เลือกว่าเอาคอลัมน์อะไรบ้าง ถ้าง่ายสุดก็เอาทุกคอลัมน์ ปกติตัวนี้เราจะไม่เอาก็ uncheck ไปกดโอเค เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะแตกออกมาเป็นคอลัมน์ แล้วคอลัมน์ไหนที่เราจะไม่ใช้สมมติ ID นี่ผมไม่ใช้ก็มาคลิกขวาแล้วก็ remove ทิ้งไป ขายตรงนี้เป็นแอปก็ไม่เอา remove ไปแบบนี้ genre อันนี้ผมไม่เอา เนี่ยเราก็จะเหลือข้อมูลนะครับ สมมุติว่าเราต้องการข้อมูลแค่นี้นะครับ เราก็สามารถมา close and load ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ close and load to นะครับ จะได้ไปเลือกที่ตั้งว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนได้นะครับผมก็คลิกตัวนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะบอกเนี่ยตัวสำคัญผมชอบตัวนี้ existing worksheet ผมบอกว่าเอามาอยู่ที่ตรงนี้ บรรทัดที่ผมไม่เริ่มจาก A1 เพราะผมอยากจะใส่ข้อมูลอย่างอื่นเข้าไปประกอบนะครับงั้นผมก็คลิกตรงนี้โอเคเห็นไหมครับ มันก็จะดึงข้อมูลพวกนี้มาให้เราได้เรียบร้อยนะฮะ เป็นแบบนี้ แล้วส่วนตรงนี้ผมก็อาจจะบอกว่าเนี่ย อย่างเช่น top free app แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็อาจจะบอกว่า source ของ data นะครับ ผมก็จะมาเอาตรงนี้ว่าผมไปใช้ตัวนี้สร้างมาอย่างนี้เนี่ยก็ก๊อปตัวนี้มา นะจะได้รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับ แบบนี้ พอเราได้พวกนี้มาเราก็สามารถทำลูกเล่นได้เยอะเลย อย่างเช่น artwork ตัวนี้เนี่ยมันก็คือรูปภาพของตัวแอปเนี่ยผม copy ตรงนี้เห็นไหมครับ มีนามสกุล PNG เนี่ย ถ้าเรามาแปะไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์นี้ เราก็สามารถที่จะให้เครื่องมันโชว์ตัวนี้ได้ อย่างเช่นตรงนี้ผมก็ใส่ฟังก์ชันชื่อว่า image เข้าไป แล้วก็มาคลิกเซลล์นี้นะเดี๋ยวมันก็จะทำการ ดาวน์โหลด image เข้ามาเห็นไหมครับ รวดเร็วออกมาตรงนี้ละแล้วถ้าเราอยากได้ image ใหญ่ๆหน่อย แล้วก็มา เพิ่มความสูงของแถว เพราะรูปพวกนี้มันจะปรับตามความสูงของแถวเห็นไหมครับ เราก็จะได้พวก image พวกนี้มา ส่วนตรงนี้เป็น URL ถ้าเราคลิกไปมันก็จะไปเปิด หน้าของมันใช่ไหมครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันเนี้ย hyperlink เพื่อแปลงพวกนี้เป็นตัว hyperlink แล้วก็ตัว friendly name ก็อาจจะใส่ชื่อของแอปตรงนี้เข้าไปแบบนี้ เนี่ยแล้วคราวนี้เราก็สามารถคลิกอย่างเช่น Thai ID ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาเปิดหน้านี้เราก็เห็นรายละเอียดต่างๆ ใช่ไหมครับ หรือว่า CapCut ของตัว TikTok เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ ByteDance ก็คือผู้สร้าง TikTok เนี่ย อันนี้ก็คือแอปที่สำคัญ นะ ของที่ตอนนี้เราดาวน์โหลดกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแอปเรื่องเกี่ยวกับซื้อของกับเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลย นะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคในการดึงข้อมูล คือไม่ว่าเราจะดึงข้อมูลที่เป็นตัว ของ แอป ของเพลงของพอดแคสต์ของหนังสือพวกนี้ใช้วิธีการเดียวกันหมดแล้วข้อดีของอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เนื่องจากอันนี้มันจะเอาของวันล่าสุดออกมา เกิดเราเซฟไฟล์นี้ไป เดี๋ยวไฟล์นี้ผมจะแชร์ไว้ให้ในลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างเลยละกันนะครับ สมมติพอมาพรุ่งนี้เกิดมีบางอันมีการเปลี่ยนอันดับเนี่ย เราเข้ามาเราแค่คลิกขวาแล้วก็เลือก refresh เนี่ย มันก็จะไปดึงข้อมูลอันใหม่เข้ามาให้เรา นะฮะ อันนี้คือข้อดีของการใช้ Power Query ในการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมา คือถ้าต้นทางหมายถึงตรง Apple เนี่ยเขามีการปรับแก้อะไรตรงนี้ก็จะ refresh ดึงข้อมูลอันล่าสุดมาให้นั่นเองนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ